สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอดนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon ก่อนอื่นนะครับ ใครอยากให้แอดทำคอนเทนต์แนวนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถช่วยสนับสนุนแอดได้ ด้วยการกดไลค์หรือกด Subscribe ช่อง YouTube นะครับ หรือสามารถสนับสนุนทาง Super Chat ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครมีสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาที่แอดได้นะครับ โดยคราวนี้ก็กลับมาที่ คอนเทนต์หน่วยทหารยุคนโปเลียนบ้าง โดยผมจะพูดถึงหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ ที่เรียกได้ว่า มีความอาวุโสมากที่สุด หรือเป็นหัวกะทิของเหล่าทหารม้ารักษาพระองค์ก็ว่าได้ พวกเขานั้นขึ้นชื่อว่า เป็น Immortal และยังมีฉายามากมายเลยครับ ทั้งยักษ์ พระเจ้า หรือเหล่าองครักษ์ดำ ใช่ครับ หน่วยที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือ หน่วยทหารม้าแกรนาเดียร์รักษาพระองค์ หรือ Grenadiers à cheval de la Garde impériale นั่นเอง จะเป็นอย่างไรก็มารับชมได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวขอย้อนไปไกลหน่อยนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 คือในช่วงนั้นนะครับ ทหารแกรนาเดียร์เนี่ย ก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายทั่วยุโรปแล้ว และพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับ ก็ได้มีการ คัดเลือกเหล่าทหารแกรนาเดียร์ที่ดีที่สุดในกองพันทหารราบ ให้กลายเป็นทหารรักษาพระองค์ของเขานะครับ ซึ่งแกรนาเดียร์เหล่านี้จะขี่ม้า และในคริสต์ศักราช 1676 นะครับ มันก็เลยถือกำเนิด กองร้อยทหารม้าแกรนาเดียร์รักษาพระองค์ขึ้นมาในฝรั่งเศส ในช่วงแรกนะครับ พวกเขาก็ปฏิบัติงานเหมือนดรากูน ก็คือเป็นแกรนาเดียร์ได้ขี่ม้าครับ และเวลารบก็ลงจากหลังม้า มารบแบบทหารราบ แต่กาลเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ การใช้ระเบิดมือ มันเสื่อมความนิยมครับ ทหารม้าแกรนาเดียร์เนี่ย เลยเริ่มแปรสภาพกลายเป็นทหารม้าหนัก ใช้แบบดุดันเป็นรูปขบวน ซึ่งพวกเขาก็สร้างชื่อมาหลายสมรภูมินะครับ จนกระทั่งถูกยุบไปในช่วงคริสต์ศักราช 1789 ก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสเพียงไม่นานเท่านั้น เพราะตอนนั้นพระคลังของฝรั่งเศสก็เริ่มร่อยหรอนะครับ ก็มีการยุบหน่วยทหารมากมายทิ้ง รวมถึงทหารม้าแกรนาเดียร์ด้วย จนกระทั่งมาถึงคริสต์ศักราช 1796 นะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย รัฐบาลเดรกโตรีได้ขึ้นมีอำนาจ แล้วก็ได้มีการตั้งหน่วยองครักษ์แห่งเดรกโตรีขึ้นมานะครับ ซึ่งในจำนวนเนี่ยก็มีหน่วยทหารม้าแกรนาเดียร์รวมอยู่ด้วย แต่ก็มีไม่มากนะครับ มีประมาณ2กองร้อย กองร้อยละ 120 นาย จนกระทั่งการขึ้นมามีอำนาจของนโปเลียนนะครับ ทหารม้าแกรนาเดียร์ รับสถานะเป็น หนึ่งในกองกำลังพิทักษ์กงสุล หรือว่า Consular Guard นั่นเอง ซึ่งทหารม้าพิทักษ์กงสุลเวลานั้นนะครับ ก็ได้รับการขยายกำลังเพิ่มเติม ให้มี2กองพัน และแต่ละกองพันก็มี2กองร้อยนะครับ ก็จะประกอบด้วยผบ.พัน2นาย รองผบ.พัน2นาย พลธง1นายพลแต่1นาย และแต่ละกองร้อยนะครับก็จะมีผบ.ร้อย1นาย นายทหาร3นาย จ่าพนิการ1นาย จ่ากองร้อย1นาย จ่า4นายสิบโท8นาย พลธง1นาย พลแต่2นาย แล้วก็ช่างตัดผมอีก1นายนะครับ รวมถึงพลทหารอีก64นาย และในคริสตศักราช 1800 นะครับ ก็ได้มีการเพิ่มให้กองร้อยเนี่ยมี90นาย และเหล่าทหารม้าองครักษ์กงสุลนะครับก็ได้ร่วมรบครั้งแรกในการยุทธที่มาแรงโก 14 มิถุนายนคริสตศักราช 1800 ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยทหารม้าองครักษ์กงสุลนะครับมีทหารม้าแกเดีย200นาย และทหารม้าพรานอีก160นายทหารม้าพรานนะครับก็เป็นหน่วยทหารม้ารักษาพงที่มีอาวุโสไม่แพ้แกเดียนะครับแต่เป็นทหารม้าเบาแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างกันมาตลอดครับโดยพวกเขาเนี่ยก็ได้รับคำสั่งนะครับให้ตีตอบโต้ทหารม้าออสเตรีย ซึ่งพวกเขาก็สามารถชนะทหารม้าออสเตรียได้นะครับ แต่ในห้วงที่กำลังถอยเนี่ย มีพลแต่นายหนึ่งของทหารม้าแกเดียนะครับโดนล้อม แต่เขาก็ฝ่าวงล้อมมาได้นะครับ โดยสังหารทหารม้าออสเตรียหนึ่งนาย เหล่าทหารม้าแกเดียนะครับก็ทำผลงานเข้าตานโปเลียน ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ย ก็ได้มีการขยายกำลังเพิ่มเติม จนทหารม้าแกเดียนะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น1กรม อันประกอบด้วย4กองพันนะครับ และเมื่อนโปเลียนได้กลายเป็นจักรพรรดิฝรั่งเศสในคริสตศักราช 1804 หน่วยทหารม้าแกเดียนะครับ ก็ได้รับการสถาปนาเป็นหน่วยทหารม้าแกเดียรักษาพระองค์ ซึ่งในทฤษฎีนะครับ1กรมทหารม้าเนี่ยจะมีทั้งสิ้น 1,105 นาย ซึ่งก็มีการเพิ่มอัตราทหารไปเพิ่มเติมนะครับ เช่นผู้การกรม ศัลยแพทย์และผู้ช่วย รวมถึงสัตวแพทย์และก็ผู้ช่วยนะครับแล้วก็ยังมีช่างซ่อมอาร์มม้าหรือซ่อมเกิกอีก3นายตามติดไปด้วย ฐานทัพของเขานะครับอยู่ที่โรงเรียนนาราอิโคที่ปารีส โดยการคัดเลือกทหารม้าแกเดียรักษาพระองค์รุ่นใหม่นะครับ พวกเขาจะคัดเลือกจากหน่วยทหารม้าหุ้มเกราะนะครับ ซึ่งต้องเป็นทหารม้าหุ้มเกราะ ที่สูงเกินกว่า 176 เซนติเมตร รับใช้ราชการมาทั้งสิ้น 10 ปี และผ่านศึกไปอย่างต่ำ4สมรภูมินะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ย ก็ต้องมีรายงานความกล้าหาญ ในสนามรบ ซึ่งพวกเขานะครับก็เรียกได้ว่า หล่อเหลาสูงใหญ่ โดดเด่นกว่าทหารม้าหน่วยไหนในฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ จึงไม่แปลกครับที่มีฉายาว่ายักษ์ แต่ถ้าให้เทียบกันเนี่ย รวมแบบว่าถ้าพวกทหารม้าแกเดียเดินเข้าไปในบาร์นะครับ มีทหารม้าพรานมีทหารม้ามัมลุกนั่งอยู่ในบาร์เนี่ย สาวๆก็จะมารุมแต่ทหารม้าแกเดียนะครับนอกจากพวกทหารม้าที่ผ่านศึกมาแล้วนะครับ ทหารม้าแกเดียเนี่ยก็ยังมีการเอาพวกวิลิตนะครับซึ่งพวกวิลิตเนี่ยก็คือเหล่าชนชั้นสูงหนุ่มเลือดร้อน ซึ่งนโปเลียนก็มาปนคละกับพวกทหาร Imperial Guard ด้วย แต่ไม่นานนะครับหน่วยวิลิตก็โดนยุบไป เพราะนโปเลียนมองว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ สำหรับเครื่องแบบพวกเขานะครับไล่แต่หัวจรดเท้าเลย ทหารม้าแกเดียเนี่ย จะสวมหมวกขนหมี ซึ่งสูงถึง30เซนติเมตรแล้วก็จะมีการติดพู่นะครับเวลาสวนสนาม รวมถึงมีสายรัดคาง สีทองอีกด้วย พวกเขายังได้รับแจกหมวกไบคอนและหมวกลำลองนะครับ สำหรับไว้เดินเล่น และเสื้อโค้ทที่ไว้ใส่สวนสนามนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีสีขาวตรงสาบเสื้อตรงกลางนะครับ ปกแขนกับ ปกที่หางเสื้อนะครับจะเป็นสีแดง ซึ่งที่หางเสื้อก็จะมีลูกระเบิดนะครับสลักอยู่ด้วยแต่เวลาไปรบนะครับพวกเขาใส่เสื้อเชิ้ตที่เรียกว่าสเตานะครับซึ่งเป็นเสื้อเชิ้ตกระดุมแถบเดียว สีน้ำเงินนะครับ เป็นผ้าที่มีความทนทานสูงกว่า เสื้อเชิ้ตที่ใส่สวนสนาม แล้วก็ยังได้รับแจกเกรทโค้ทนะครับ อันเป็นโค้ทสีเทา ไว้ใส่สำหรับฤดูหนาวกางเกงนะครับกางเกงสำหรับสวนสนามเนี่ยจะเป็นกางเกงสีขาวที่ทำจากหนังกวาง ส่วนกางเกงเวลารบนะครับจะเป็นกางเกงสีเทา รองเท้าบูทนะครับทหารม้าแกเดียเนี่ยจะรับแจกรองเท้าบูท3คู่ อันเป็นรองเท้าบูท ทหารม้าหนักนะครับซึ่งสูงหัวเข่า รองเท้าบูทธรรมดานะครับที่นิ่มๆเอาไว้ใส่เดินเล่น สำหรับอาวุธหลักของแกรเดียนะครับก็จะเป็นกระบี่ของทหารม้าหนัก ซึ่งก็มีการออกแบบกระบี่โดยเฉพาะนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นทหารม้าแกเดียรักษาพระองค์ แต่ช่วงคริสต์ศักราช1810นะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนกระบี่ของทหารม้าแกเดียนะครับ ให้กลายเป็นกระบี่ที่มีความโค้งเล็กน้อย หรือเรียกว่า อาลามอนเตอร์ซารีแบบทหารม้าคาราบิเนียนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาขึ้นมีความยาวทั้งสิ้น 97.2 เซนติเมตร พวกเขายังรับแจก ปืนคาบศิลาแบบดากูนนะครับซึ่งเป็นปืนคาบศิลา ชาลาวิล ซึ่งมีลำกล้องสั้นกว่าปืนปกติถึงได้รับแจกดาบปลายปืนและปืนพกด้วย สำหรับม้าของทหารม้าแกเดียนะครับ จะเป็นม้าตัวสูงจากนอร์มังดี สีดำสนิทเลยครับ สูงประมาณ16มือเห็นจะได้ แต่พอมาช่วง1813นะครับซึ่งม้าขาดแคลนเนี่ย ตอนนั้นสีอะไรก็ได้แล้ว มาพูดถึงประวัติการรบกันบ้างนะครับ ทหารม้าเกรเดียเนี่ยก็ติดตาม กองกำลังทหารรักษาพระองค์ของนโปเลียนเข้าไปในเยอรมันนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมในการยุทธที่อัลตริส ซึ่งพวกเขาก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ย ชนะอย่างเด็ดขาด โดยตอนนั้นนะครับในการปะทะกันที่เนินแพสเซน บริเวณตรงกลางแนวรบเลยแหละครับ ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายรัสเซียได้ทำการตีตอบโต้ โดยทหารม้ารักษาพระองค์ทหารราบของฝรั่งเศสที่ยึดเนินอยู่นะครับทำท่าจะแพ้อยู่แล้ว ซึ่งนโปเลียนนะครับก็ได้มอบหมายให้จอมพลเบซิเยนะครับ นำทหารม้ารักษาพระองค์ของฝรั่งเศสเนี่ยเข้าตีตอบโต้พวกรัสเซีย แล้วเกิดเป็นการปะทะกันของทหารม้ารักษาพระองค์ของทั้งสองฝ่าย โดยพวกทหารม้ามัมลุกกับทหารม้าพารักษาพระองค์นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปปะทะกับพวกทหารราบรัสเซีย ทหารม้าแกเดียรักษาพระองค์นะครับ พวกเขาเนี่ยได้ปะทะกับ ทหารม้าเชวาลีเยกาด หรือทหารม้ารักษาพระองค์ของรัสเซียเช่นกันซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทหารม้าหนักแล้วก็จะเป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ที่ดีที่สุด ของรัสเซียในเวลานั้นก็ว่าได้ พวกเขาเข้าชาร์จกันอย่างดุดันเหมือนอัศวินยุคกลางฝุ่นตลบไปทั่วสมรภูมิ จนกลายเป็นการปะทะที่ชุลมุนนะครับ ทั้งทหารราบฝรั่งเศสและรัสเซียนะครับ ก็ไม่กล้ายิงใส่ทหารม้า ฝ่ายตรงข้ามเพราะกลัวยิงโดนพวกเดียวกันเอง 15 นาทีที่ ตัดสินการยุทธครั้งนี้นะครับ ถึงแม้เชวาลีเยการเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นทหารม้าหนักของรัสเซีย แต่พวกเขานะครับส่วนใหญ่ประกอบด้วยเหล่าชนชั้นสูงหนุ่มเลือดร้อนนะครับ ซึ่งไม่ได้มีประสบการณ์รบอะไรมากส่วนทหารม้าแกเดี่ยวของนโปเลียนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเป็นทหารผ่าศึกมาแล้วซึ่งท้ายสุดเนี่ยทหารม้าแกเดี่ยวก็ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดนะครับ ขับไล่ทหารม้ารักษาพระองค์รัสเซียออกไปได้โดยมีเชวาลีเยกาดกว่า200นายนะครับตกเป็นเชลย จนมีคำพูดของฝ่ายฝรั่งเศสนะครับแซะทหารม้ารัสเซียเล่นๆว่าส่งสาวๆร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับไปยังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้ว รวมถึงเจ้าชายเลปนิน ผบ.กรมทหารม้าเชวาลีอากาศก็ตกเป็นเชลยอีกด้วย ความพ่ายแพ้ของเชวาลีอากาศนี่เองนะครับที่ทำให้ ฝ่ายรัสเซียเนี่ยหมดขวัญกำลังใจแล้วก็ถอยจากเนินพาสเซน แนวรบของฝ่ายพันธมิตร จึงถูกแบ่งเป็น2ส่วน และก็นำมาสู่ความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ทหารม้าแกเดียนะครับยังคงติดตามกองทัพของนโปเลียนเนี่ยบุกเข้าไปในเยอรมันและโปแลนด์ ในช่วงคริสต์ศักราช 1807 และในการยุทธที่ไอเรานะครับ เมื่อโยคิมมูล่าก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเขาทำอะไรก็ไปฟังเอาได้นะครับในชีวประวัติของมูล่าซึ่งผมก็ทำไว้แล้วเขาก็ได้นำทหารม้าฝรั่งเศสนะครับนับหมื่นเนี่ย เข้าชาร์จฝ่ายรัสเซียเพื่อตีตอบโต้ ซึ่งทหารม้าแกเดียนะครับ ก็ได้ไปสนับสนุน กองพลทหารม้าหนัก ของนายพลเดอฮาปูซึ่งก่อนการชาร์จจะเริ่มต้นนะครับนายพลเลปิกเนี่ยซึ่งเป็นผบ.ม้าแกเดีย เห็นเราแกเดียนะครับ เอาแต่ก้มหัวลบกระสุนปืนใหญ่ เลปิกก็บอกให้พวกเขาเนี่ยเงยหัวขึ้นมา อย่าไปกลัวดิรบอยู่แล้วการชาร์จของมูล่าก็ประสบความสำเร็จนะครับ โดยทหารม้าแกเดียเนี่ยร่วมกับทหารม้าหุ้มเกราะก็สามารถทำลายขบวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสของฝ่ายรัสเซียได้จำนวนมาก และบุกไปถึงแนวหลังฝ่ายรัสเซียนะครับ และตอนล่าถอยเนี่ยทหารม้าแกเดียก็ทำหน้าที่ คุ้มกันหลังให้กับทหารม้าหุ้มเกราะที่กำลังถอยนะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยพวกเขาก็โดนพวกคอสแซกที่ไล่ตามมาครับ ล้อมไว้ได้พวกคอสแซกแล้วก็ฮุสซาร์รัสเซียนะครับก็บอกให้พวกเขายอมจำนน แต่นายพลเลปิกก็บอกไปว่า ดูหน้าของพวกข้าสิอยากยอมจำนนไหมเพราะแล้วพวกเขาก็นำทหารม้าเกเดียนะครับ ช้ามาจากวงล้อม แล้วก็ไปสมทบกับกองทัพหลักได้ทันนะครับโดยที่ไอเราเนี่ยทหารม้าเกเดียก็สูญเสียไปเกือบ50นาย และช่วงคริสต์ศักราช1808นะครับ พวกเขาก็ได้ตามนโปเลียนไปยังสเปน ซึ่งที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับปัญหาที่ ดูจะรำคาญพวกเขาคือพวกกองโจรนะครับ พวกหนึ่งซึ่งพวกเขาพักอยู่ที่โบสถ์ในสเปนนะครับ ก็มีพวกบาทหลวงเนี่ย เชิญชวนให้ทหารม้าแกเดียเนี่ยเขาไปกินเหล้าในโบสถ์ก็มีนายหนึ่งเดินเข้าไปในโบสถ์นะครับแล้วก็หายไปเลย เพื่อนก็เข้าไปตามนะครับแล้วก็หายไปคนหนึ่ง ตรงคราวนี้เนี่ยทหารเป็น10นะครับก็เลยเข้าไปในโบสถ์ ก็พบว่าเพื่อนเขาทั้งสองคนเนี่ย โดนตัดหัวไปแล้ว ตอนนะครับว่า พระที่อยู่ในโบสถ์เกือบ8คนนะครับก็โดนทหารม้าแกเดียจัดการโดนออกนอกหน้าต่างโบสถ์เรียบร้อย และในคริสต์ศักราช1809นะครับ พวกเขาก็ได้เข้าร่วมการยุทธที่วาแกมนะครับ ถัดมาเลยจนถึงคริสต์ศักราช1812นะครับ พวกเขาก็ได้เข้าร่วม การรุกรานในรัสเซีย ก็ไม่ได้มีการปะทะอะไรรุนแรงนะครับเดี๋ยวพวกคอสแซกที่เห็นเขาได้ไกลๆนะครับแล้วก็หนีไปเลย รวมถึงตอนล่าถอยในคริสต์ศักราช1812นะครับ พวกเขาก็มีการปะทะปะปายแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากและถึงแม้หน่วยทหารรักษาพระองค์นะครับ จะมีสภาพดีสุด เมื่อล่าถอยออกจากรัสเซีย แต่ทหารม้าแกเดียก็ได้รับความสูญเสียหนักนะครับนโปเลียนต้อง พลิกฟ้าหาแผ่นดิน หาเหล่าทหารม้าดีๆนะครับมาเติมให้กับทหารม้าแกเดียก็ดึงมาจากพวกทหารม้าสเปนนะครับ ซึ่งในพวกนี้ก็ได้มีการตั้งทหารม้าแกเดียขึ้นมาถึง6กองพันเลยทีเดียว4กองพันแรกนะครับจะเป็นโอกาสส่วน2กองพันที่เพิ่งเกิดนะครับคือกองพันที่5กองพันที่6เนี่ย จะเป็นยังการ์ดพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับในการอยู่ที่ไลซิกและก็ลาโอเตีย กระนั้นก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้พลิกผลของสงครามสุดเนี่ยเมื่อนโปเลียนโดนเนรเทศ และพระเจ้าหลุยส์ที่18ก็มามีอำนาจ ก็ได้มีการแปรทหารม้าแกเดียนะครับ ให้กลายเป็นหน่วยทหารม้าหุ้มเกราะหลวงนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยกลายเป็นทหารม้าหุ้มเกราะแล้วก็สวมหมวกเหล็กแทนหมวกขนหมีพวกเขาก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าภูมิใจกับหมวกขนหมีมากและในช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้หน่วย Imperial Guard เก่าเนี่ย ได้รับการแปรสภาพไปหมดรวมถึงได้รับเงินเดือน น้อยกว่าเดิมเกือบครึ่งนะครับทำให้ทหารม้าแกเดียจำนวนมากเนี่ย พากันลาออกแม้กระเกษียณตัวเองจนกระทั่งการกลับมาของนโปเลียนนะครับ หน่วยทหารม้าแกเดียเนี่ยเป็นหน่วยแรกๆเลยนะครับ ที่ทำท่าทีจะสวามิภักดิ์กับนโปเลียนและพวกเขาก็ได้เข้าร่วมในการยุทธที่วอเตอร์ลูนะครับ ในการชาร์จทหารม้าครั้งใหญ่ของจอมพลเน แน่นอนนะครับว่าการชาร์จครั้งนั้นล้มเหลวและทหารม้าเกรเดียก็ล่าถอยออกจากสมรภูมินะครับ ถึงกระนั้นเนี่ย ก็มีกรมทหารม้าดากูเบาที่12ของอังกฤษนะครับพยายามไล่ตาม พอดูใกล้ๆเนี่ยเห็นทหารม้าเกรเดียตัวใหญ่มากเลยนะครับ ฝ่ายอังกฤษเลยไม่กล้าปะทะตรงๆแล้วก็มีการยิงปะทะกันปะปายนะครับทหารม้าเกรเดียก็สามารถ ถอยออกจากสมรภูมิได้อย่างมีระเบียบทั้งท้ายสุดนะครับเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่18กลับมาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้นะครับหน่วยทหารม้าเกรเดียรวมถึงทหารรักษาพระองค์ทั้งหมดเนี่ย ก็ถูกสั่งยุบนะครับต้องมีต่อไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากเหล่าองครักษ์ดำของนโปเลียน เหล่าทหารม้าร่างยักษ์ ซึ่งเรียกได้ว่าแทบไม่มีใครจะกล้าต่อกรกับพวกเขาตรงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทหารม้าเกรเดียรักษาพระองค์ สำหรับใครชอบก็อย่าลืม สนับสนุนช่อง History by Admin Napoleon ได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ กดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ